เหลือ1,400
กดออกมา500ความดื้อเต็ม10นะครับ ไม่หักเลยฮะ ให้15เลยความดื้อมันเนี่ย ตัวนี้ชื่อน้องหมูหยองนะครับ น้องหมูหยองขี้ดื้อ แกล้งมันดึงหางมันไว้ อืด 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 แกล้งมันนะครับ มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อยลูก มองกล้อง โอ้ย ความดื้อเต็ม10ไม่หักครับผม สุดยอดแห่งความดื้อ